สำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษาจัดเสวนา Climate Education แค่เรียนก็เปลี่ยนโลกได้ ระดมความคิด ร่วมจัดการศึกษารับมือการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศโลกครั้งสำคัญ เพื่อพัฒนาพร้อมรับโลกการศึกษาที่เปลี่ยนไป โดยมีดร.อรรถพลสังขวาสีเลขาธิการสภาการศึกษาเปิดการประชุม พร้อมด้วยดร.สุวิทย์เมสินทรีย์อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม และผู้แทนองค์การยูนิเซฟประเทศไทย ร่วมปาฐกถาพิเศษ โดยมีผู้แทนจากภาคส่วนต่างๆ และเยาวชนเข้าร่วมด้วย
เราทำไงให้โลกของการศึกษาให้เด็กเยาวชนที่สู่ระบบการศึกษานั้นเข้าใจในเรื่องสิ่งแวดล้อม สามารถดำรงชีวิตอยู่ในสภาวะสิ่งแวดล้อมที่เปลี่ยนไป สภาวะที่สองก็คือโลกอาชีพเขาเปลี่ยนไป เรื่องของ Future Skill ทำยังไงที่จะสร้างทักษะสิ่งเหล่านี้ Future Skill ให้กับเขาการศึกษาเป็นสิ่งสำคัญ โลกมันการเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นในรายงานของ Economic Forum ประเด็นที่หนึ่งเขาบอกว่าโลกอาชีพในอนาคตมันจะเปลี่ยนแปลงนะสิบอาชีพในโลกนี้จะหายไปจะเกิดสิบอาชีพในเกิดใหม่ เมื่อการศึกษาวิธีการศึกษาเปลี่ยนไป คนให้ความสำคัญของ เอ ไอ มากขึ้น เพราะฉะนั้นคุณครูก็ต้องทัน เอ ไอ เทคโนโลยีเปลี่ยนไป เราเป็นคนผลิต เอ ไอ เราต้องใช้ เอ ไอ ไม่ใช่ เอ ไอ มา control เรา เพราะฉะนั้นเมื่อเราทำแบบนี้ออกแบบคนนี้ ก็คือเราต้องพัฒนาครูให้สามารถใช้ เอ ไอ ได้ประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สองที่ขาดไม่ได้ก็คือคุณธรรมจริยธรรมในการใช้ เอ ไอ
ต้นเหตุจริงๆคือน้ำมือมนุษย์ล่ะ เพราะฉะนั้นก็คือจะต้องปรับพฤติกรรมปรับความคิดของมนุษย์นะครับ เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าเรื่องของ Climate Education จึงเป็นเรื่องที่สำคัญ ซึ่งคงไม่ใช่เฉพาะกับเยาวชนกับเด็กของเรา แต่หมายถึงกับทุกคนนะครับ ให้เข้าใจและตระหนักการตอบโจทย์คือการพูดง่ายๆเปลี่ยนนิสัยมนุษย์ <laughs> เปลี่ยนเปลี่ยนพฤติกรรมมนุษย์ การเปลี่ยนพฤติกรรมเปลี่ยนนิสัยก็คือเปลี่ยนความคิด หัวใจสำคัญของการเปลี่ยนนิสัยเปลี่ยนความคิดก็คือการศึกษา นั่นก็คือผมถึงมองว่าเรื่องของ Climate Education เป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่งยวด แล้วก็เป็นเรื่องที่เป็นไม่ใช่วาระแห่งชาติ มันเป็นวาระของโลก <laughs> นะ แล้วก็ถ้ามองเนี่ยต้องขอบคุณทางสภาการศึกษาที่เอาเรื่องนี้ขึ้นมา
The impact of climate change on children. Today in Thailand, we can witness firsthand the devastating effects of flood, droughts, pollution, and extreme heat on children's physical and mental well-being. These climate and environmental hazards increase children's vulnerability, diseases, and disrupts their access to education, essential services, and food supplies. This can lead to illnesses, malnutrition, stress, anxiety, and even death, and creates lifelong damage to children's development and well-being. In other words, it can rob them of their future. So we should pay attention to this crucial child rights issue like we are doing today for climate education and resilience together with, uh, O E C.